สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาร้านค้ามากินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว สั่งแบบพิเศษเนาะครับเนาะ เสียงมันดัง ผมก็เลยมาทำการพากย์เอา นี่แหละ อันนี้มันเป็นหมี่เหลืองนะครับเด้อ นี่เป็นหมี่เหลือง เดี๋ยวผมปรุงสักหน่อย ก็ขั้นตอนในการปรุงก็บ่มากมายหลายอย่างดอกครับ ปรุงไปเรื่อยๆ เฮา นี่แหละ สีสันหน้าตามันโอเคเด้ครับเด้ ไอ้ชามนี่ก็ประมาณ 30 บาทเนาะ นี่ 30 บาท เบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ ไหนครับ หมี่เหลือง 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 30 บาท โอ้ รสชาติโอเคอยู่เด้ครับ ใช้ได้อยู่เด้ โอเค แต่ปรุงกับซิมเบิ่งน้ำซุปเบิ่งก็ โอ้ สุดยอด เอามา มาครับ มา มากินนำกัน มากินนำกัน ใส่เลย ใส่ผักสลัดผมนี่ รุ่นนี้ผมขอผักให้หลาย มักผักจักหน่อยครับ อยากมักผักแหน่จักหน่อยเด้ ผักสลัด ผักโหระพานี่ มาคำแรกลองดู ฮ้อนแท้ล่ะ มา โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ย อยากกินเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กินซุมื้อหลายก็บ่ไหวแล้ว นานๆ มากินเทื่อหนึ่ง มีนำร้านนั้น น้องในบ้านนี่แหละ มันสิมีอัน 20 บาทก็มีอัน คือว่ายืนพื้นนี่ 20 บาทครับ 20 บาท อันนี้ผมสั่งเป็นพิเศษ เป็นพิเศษก็เลยเพิ่มอีก 10 บาท เป็น 30 บาท มา มาครับ มากินนำกันมา ก็สิพากย์เอานี่มันเสียงดังครับ เสียงดัง รถก็ดัง มันใกล้หนทางเด้สะ วืนวันวืนวันอยู่ อันมอไซค์รถใหญ่ โอ้ หลาย เว้าบ่ได้ยินดอก แซ่บครับ หมูก็ให้หลาย เน้นๆ เลย ร้านนี้นะ เนี่ยมา ผักสลัดนี่ มีแต่ใบงามๆ ครับ ล้างสะอาด ปลอดสารพิษเรียบร้อย เพิ่นเอามาเสิร์ฟให้ คันไผบ่พอนี่ขออีกก็ได้ผักนี่ บ่ต้องยุ่งยาก โอ้ น้ำซุปก็เข้มข้นคักขนาดเลย น้ำซุป หมี่เหลืองแท้ๆ นะครับเว้าไปนำกินไปนำเว้าไปนำ ครับ บ่มีหยังหลายดอกครับอันนี้ผักสลัดผักสลัดนี่ เขียว งาม ยัดเข้าเป็นคำโลด ผัก ผมเป็นคนที่มักกินผักครับ กินผักผักจานหนึ่งสวดจานนี่ ครึ่งหนึ่งอยู่ในท้อง กับกินลาบกินก้อยคือกัน สิเอาผักมาเลย ผักนี่เครื่องเคียงนี่โอ้ย ผักครึ่งหนึ่งของกินครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ากินผักหลายๆนี่ก็มีประโยชน์เนาะครับเนาะมีประโยชน์แล้วก็ ช่วยบ่ให้เราเป็นมะเร็งลำไส้หรือว่า ขจัดสิ่งคราบสกปรกในลำไส้เรา นี่แหละครับข้อดีของการกินผักหลายๆผู้ใดบ่กินผักนี่ก็ ให้ไปกินนะครับเด้อเวลาเรากินของหมักของย่างของอิหยังมันสิไปติดอยู่ในลำไส้เป็นดำๆดำๆคือในก้นหม้อนี่เห็นบ่ครับก้นหม้อกระทะนี่ ก้นหม้อกระทะเป็นดำๆนั่นแหละลักษณะเดียวกัน เราก็ต้องกินผักแหย่มันเข้าไปขูดมันเข้าไป ขูดเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันลำไส้เราสะอาดครับก็สิบ่ได้เป็นโรคเป็นภัยบ่เป็นมะเร็งลำไส้เนาะครับเนาะรักษายากเด้คันเป็นล่ะ มะเร็งลำไส้นี่ ฉะนั้นต้องกินผักครับไฟเบอร์นี่ก็ ผมว่าสู้กินผักบ่ได้ครับ กินผักสดๆนี่ ผักสดๆหรือว่าไผบ่มักผักสดก็เอาไปต้มไปลวกก็ได้เนาะครับเนาะ กินไปนำฟังเพิ่นฟังผมเว้าไปนำครับ พากไปนำกินไปนำเว้าไปนำ นี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ลูกชิ้นก็พิเศษก็ 2-3 ลูกครับ ลูกชิ้นแซ่บครับ ลูกชิ้นนี่ ร้านอยู่ หน้าบ้าน ออกจากบ้านมามันสิอยู่ซ้ายมือครับคันเข้ามาในบ้าน ก็แน่นอนอยู่ขวามือ นี่แหละครับ ก็มา ลองชิมเบิ่ง ว่าเป็นแนวใด ร้านน้องนุ่งร้านรู้จักกันนี่แหละ เดี๋ยวจักมื้อหน้ามื้อหลังจะสิพาเอาไป เสิร์ฟร้านแถวทางนอกเบิ่งว่า มันสิคือ กันอยู่บ่พวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นอาหารตามทรงตามสั่งเนาะครับเนาะ นี่แหละ ก็เลยนี่แหละมาลงมันถ่าย YouTube ถ่ายเลี้ยว กับอันนั้นหลายอย่าง มาลงอยู่ในคลิปเดียวกันนี่ครับ เลี้ยว วิดีโอ stream ของ Facebook นะ มันจะเป็นแนวนี้ พวกสตรีมหรือว่า YouTube ก็ลงนำกันได้ครับ ให้เฮาไปลงไอ้เฟซบุ๊กก่อน แล้วจั่งที่เหลือก็สิค่อยเอาไปลง YouTube เนาะครับเนาะ บ่ผิดกฎ อันนี้ผมก็เฮ็ดแนวนี้ตลอด โอเคครับ เดี๋ยวสนะกะส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ อิ่มแล้วบ่รบกวน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม